สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมาเต็มยศขนาดนี้ เย้
อี
เออ วันนี้เราก็มีเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าเราอยากจะรู้ไลฟ์สไตล์ของช่างสักที่นี่เขามีรสนิยมยังไงกันบ้าง วันนี้เราจะประกอบไปด้วยเพลงหนังสือภาพยนตร์เลือกได้คนละหนึ่งอย่าง อย่างแรกเรื่องเพลงเป็นยังไงใครจะเริ่มก่อน
เรียงตามอายุ
อุ๊ยต้นไม้เอาแล้ว
ต้นไม้อ่อนสุดเลย อ่ะพี่ฝนก่อนก็ได้พี่ฝนก่อน
ก็ด้วยความเป็นเหนือเนาะชอบชอบน้อยใจยาค่ะ พอฟังแล้วมันมันได้บรรยากาศมันได้ทุกอย่างมันมันมีความเป็นเหนือมันมันมันมีเอกลักษณ์อย่างชัดเจนอะไรเงี้ยชอบ
ของใครของใครเพลงน้อยใจยา
ของ อ่าครูจรัญมโนเพ็ชรต้องไปลองฟังดูนะคะ แล้วเราหลับตาเราจะเห็นธรรมชาติเราจะเห็นความงดงามของเมืองเชียงใหม่
เออเย้
อ่าจริง
ปวงดอกไม้เบ่งบานสลอน
อ่ะเรียงต่อใครต่อพี่บิ๊กสิ
ฟังเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ฟังบ่อยๆ มากๆเวลา บรรยากาศเก่าๆสมัยเรียนอะไรเงี้ยจะฟังเพลงปายไม่เปลี่ยนของอารักษ์อภากาศ เป็นเพลงแรก ๆที่ฟังของเขาเลย แล้วพอฟังเสร็จมันติดหูมาก นอนหลับก็ยังได้ยินหลอนมากเป็นเพลงที่หลอนแบบ
โอเค
ทำนอง
เดี๋ยวไว้ไปฟัง
อะไรเอ่ยของเขาแบบ แล้วมันคิดถึงวันวานๆคิดถึงอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับปายหรอก
อืม
ใช่แต่ว่าเพลงนี้มันทำให้เรารู้ได้รู้จักอารักษ์อภากาศอย่างเงี้ยครับ
ไปดูดอกบัวตองที่ปลายดอย
ค่ะต่อไปมันจะเป็นใครอ่ะ
โอเค
สองคนนั้นอายุเท่ากัน
ก็ใช่ไงใครเกิดก่อน
เอาเถอะ
ซีมาเริ่ม
เออ
ไล่มาเลย
มาผมก่อนกันแหละ
เออมา
ผมชอบเพลง You Will Never Walk Alone ครับ
โค
ก็คือเป็นเพลง
ทีมบอลเหรอทีมบอลเหรอ
ใช่พี่ของลิเวอร์พูลเชียร์ลิเวอร์พูล เขาเขาจะใช้ร้องแบบก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมอะไรอย่างเงี้ยครับบอลจะแพ้จะชนะเขาก็แบบจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบเพลงนี้คือมันมันมีมันมีนัดหนึ่งเป็นนัดชิงเนาะน่าจะปี สองพันห้าหรือเปล่าแบบครึ่งแรกลิเวอร์พูลแบบตามหลัง สามศูนย์ อะไรอย่างงี้
เออ
แล้วแบบเหมือนเหมือนเขาตัดแบบว่าไอ้แฟนบอลร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วครึ่งหลังแบบนักเตะก็คึกกันอย่างเงี้ย กลับมาที่เสมอเป็น สามสาม แล้วก็ชนะจุดโทษได้แชมป์อะไรเงี้ยก็เลยชอบเพลงนั้น
When you walk through a storm, hold your head up high.
ฉีกจาก
ก็คือ
โคตรฉีกเลย
ก็เขาเป็นนักบอลมาก่อน
สาย เราก็เป็นนักบอลไง
ต่อไปใครคอปเตอร์
คอปเตอร์ครับเพลงที่จริงเพลงที่ชอบนี่มีเยอะมากแล้วแต่อารมณ์ก่อนนอนก็มีเพลงเพลงฟังใช่ฮะ
เออเออ
จะมีเพลงหนึ่งที่ฟังแล้วชอบความหมายมัน ชื่อเพลงว่า I Love You So
อืม
I just need someone in my life to give it structure.
มันเป็นเพลงรักที่บอกลา
อุ้ย
รักคุณนะแต่ไปด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ย้
โอ
มันเจ็บจี๊ดอะไรเงี้ยประมาณนี้ชอบชอบ
โห
I Love You So ก็เพราะนะผมก็ชอบ
ครับผมใช่
ฟังทีก็มีน้ำตาคลอนะ
อุ้ย
เออ
อ่ะต่อไปเด็กสุดเนาะต้นไม้
ก็จริงๆก็เหมือนพี่คอปเตอร์ฟังฟังเยอะฟังทุกแนวถ้าชอบจริง
เออ
คือไม่รู้น้อง
เออได้
ใช่แล้ว
มามา
ๆชอบเวอร์ชันล็อกด้วยนะเฮอร์น้อง
โอ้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 ดีเนาะ
อันนั้นดี
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่ไหว
ช่างเก่าๆอ่ะ
อันนั้นดี ใช่ใช่ แต่ไม่ใช่
เราหมอชอบ ยังไงนะอ่ะ
แต่จริงๆอะชอบเพลง Just One Thing ของ Solitude is Bliss
เพียงหนึ่งวันแค่ขอกลับไป ไม่เอาไม่ทำร้ายใคร อีกแล้วฉันพอ
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ทำให้รู้จัก Solitude แต่ว่าแบบในชีวิตเรามันจะมีไม่กี่เพลงอะที่ฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า เออเชี่ยแม่งดีจัดเลย
เออ
อันนี้เป็นหนึ่งในเพลงพวกนั้นฟังแล้วค่อนข้างหลุดดีเหมือนแบบหลุดไปอยู่กับตัวเองอะไรครับส่วนใหญ่
เออ
ผมจะชอบฟังเพลงหลุดหลุดด้วย
ตอนนั้นตอนนั้นมาทำงานแล้วเอ๊ะทำไมวงนั้นมันร้องไม่ตรงคีย์เลยวะต้นไม้บอกมันสไตล์แบบนี้
มันเป็นสไตล์เขา
เพลงเปิดวะ
ก็จะได้ฟังเพลงใหม่ๆจากต้นไม้นี่แหละ
ใช่
จริงจริง
จบเรื่องเพลงไปละต่อไป หนังสือล่ะต้นไม้เริ่มก่อนเลย
ผมจะไม่ค่อยมีหนังสือเป็นเล่มที่ชอบส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือการ์ตูนชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นชอบตั้งแต่เด็กแล้วด้วย คือแบบถ้าคนที่อ่านการ์ตูนจริงๆมันจะมีเรื่องในดวงใจเยอะมาก
มีไหม เออ
ใช่
เข้าใจเข้า
ชอบที่สุดที่แบบอ่านได้เรื่อยๆก็จะเป็นเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียน
ก็พอพอมานะไหนไหนโชว์ซีโชว์ซีเออโชว์โชว์หน่อยเออ
ใช่ใช่อันนี้เอาเอาตัวอย่างมา
มันมัน
เหมือนผมเกิดแล้วเขาเพิ่งเขียนอ่ะผมแบบขวบสองขวบอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมเริ่มอ่านตอนสองปีที่แล้วเอง ใช่
อ๋อ
คือมันแบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมวยครับแต่ว่าเหมือนแบบพระเอกเขาทำสิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าในสิ่งที่เขาชอบจริงๆก็แบบอุปสรรคเยอะ
อืม
เป็นแชมป์เสร็จทำนู่นทำนี่สุดท้ายแบบแขวนนวมอะไรเงี้ยบางทีแบบการที่ต้องทิ้งสิ่งที่ตัวเองรักมากๆแล้วแบบทำได้แค่ดูอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบ
ตรงตรงกับชีวิตตัวเอง
โอ้
มันก็แบบเออถ้าเอามามองก็มีเยอะอยู่อะไรเงี้ยบางเรื่อง
เป็นปรัชญาเนาะ
อ่าฮะ
เอออ่ะต่อไปค่ะคอปเตอร์
เป็นคนไม่อ่านหนังสือครับแต่ชอบฟังบอดแคสต์ครับจริงมีหนังสือเล่มนึงแต่อ่านไม่จบนะครับเป็นแบบวิธีเป็นคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หาเงินเก่งที่สุด
เออ
ชอบฟังเกี่ยวอะไรที่มันการเงินนะหน้าตอนนี้นะครับใช่ที่มันครับ
มันมีโค้ชอะไรอย่างงี้
ใช่ครับใช่เพราะว่าจัดการเงินไม่เป็น
เออ อ๋อ
ใช่ครับฟังฟังเรื่องเดียวนี่วนหลายๆรอบ
เหมือนสะกดจิตตัวเองไหม
ใช่ครับเพราะมันมันต้องฟังเพราะว่ามันเราเขาเรียกว่าเสียเสียนิสัยต้องฟังทุกวัน
อ่ะซีซีว่าไง
เออเมื่อก่อนนะแม่ชอบซื้อหนังสือการ์ตูนให้อ่านบางระจันอะไรอย่างเงี้ยประวัติศาสตร์ไทยอ่ะเหมือนเหมือนเราอ่านแล้วมันมีภาพเรามาแบบแบบนั้นนะ
ที่ว่าที่ว่าเอาชีวิตรอดอย่างนี้ได้ปะเซตนั้นว่าอ๋อเซตนั้น
ใช่เออใช่ไอแบบไอตึงหนืดอะไรพวกนั้นหรือเปล่าเออนั่นแหละเออชื่อ
ตึงหนืดตึงหนืดเออใช่
จินตนาการอะไรเงี้ยมันสอนแบบวิธีเอาชีวิตรอดวิธีการใช้ชีวิตอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
แล้วเราใช้ได้จริงไหมการเอาชีวิตรอด
ใช้ได้จริงครับ
ก็คือไปภูเขาไฟไปเจอแผ่นดินไหว
แต่ ใช่ใช่ ใช่
ไปเจอน้ำท่วมสึนามิ
เออใช่ก็ต้องมีมีเป้ใบหนึ่งอะนะ
พกมาไหมเป้พกมาวันนี้
ไม่มี
อ่าไม่รอดแล้ว ไอ้เหี้ยสรุปสรุปแล้วคือถ้าแนะนำให้คนอื่นสักเล่มหนึ่ง
อ่า
เออ
เอาตึงหนืดละกัน
สุดยอด
ตึงหนืดครับตึงหนืด
ต่อไปที่บิ๊กค่ะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่โรงเรียนบังคับให้อ่านหนังสือนึกออกไหม
อืม
จำได้ไหม
เออใช่พี่
ทุกโรงเรียนเป็นหมด
เออ
ก็มีหนังสือเล่มหนึ่ง
เออ
ชื่อโจนาธานลิวิงตันนางนวล
อืม
ครับก็เป็นหนังสือเล่มแรกที่ที่มาเริ่มอ่านเองเป็นหนังสือที่มีมีมีอาจารย์ที่ เคารพมากๆแกก็เลยให้หนังสือเล่มนี้มาซึ่งเป็นหนังสือที่ทำให้เราได้มาอยู่เชียงใหม่ทุกวันนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เป็นเรื่องเกี่ยวกับนกนางนวลปกตินกนางนวลก็จะกินอาหารจากชาวประมง
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันที่ชื่อโจนาธานเนี่ยมันไม่เอา มันจะออกบินแบบบินให้ได้อย่างนกอินทรีอะไรเงี้ย
อืม
ใช่มันจะมีหลายๆเล่มแหละที่ชอบพวกมีสิทธารัตถาแด่หนุ่มสาวมีเยอะแยะมากมายไปหมดแต่ว่าโจนาธานเนี่ยมันทำให้เราได้มาที่นี่แล้วก็ได้มาเจอกับอาจารย์คนหนึ่งที่เขาอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยกันแล้วก็เราก็อ่านหนังสือของแกเป็นเจ้าของหนังสือชื่อว่าเดินสู่อิสรภาพแล้วก็อาจารย์ก็อ่านหนังสือเรื่องสิทธารัตถะแล้วก็โจนาธานลิวิงตันนางนวลเหมือนกันแกก็บอกว่าไอ้โจนาธานนี่แหละยังสถิตในตัวแกที่ทำให้แกได้มาอยู่เชียงใหม่เพราะแกเป็นคนเกาะสมุย
เออ เออ อุ้ย
อื
ใช่ก็เลยเฮ้ยมันมี
ม
เหมือนกันเลยอ่ะ
ความเชื่อมโยงบางอย่างกัน
โอ้ย story คล้ายๆพี่บิ๊กเลยเนาะ
ใช่แล้วหนังสือเล่มนั้นมันเหมือนให้เราออกเดินทางสิ ทำไมเราต้องอยู่ที่เดิมมาออกจาก
อ๋อ
comfort zone อะไรเงี้ย
เออต่อไปพี่ฝน
อ่าพี่แล้วเหรอ
เรื่องนั้นไง
ฮะ
ยัง
เอายัง
ยัง
ยัง
ชอบเพชรพระอุมาค่ะ
โอ้โอ้โห
อย่าอู้หูดิบอกอายุเลยนะ
ไม่
อุ้ย
ไม่ชื่อเรื่องอ่ะมันอาจจะดูเชยแต่ว่าเนื้อหามัน
เออ
เชยกว่า
เปลี่ยนเรื่องทันไหม
จิตดอน
เป็นเกี่ยวกับการผจญภัยแล้วก็มันจะมีความรู้แฝงอยู่ในนั้นว่าวิธีการเอาตัวรอดในป่า
ใช่ละเอียดมาก
วิธีที่จะแบบมันมันเยอะอะ
อืม
แต่ไม่ใช่ตึงหนืดนะ
ค่ะ แล้วอีกอย่างคือก่อนหน้านี้ตอนเราเป็นเด็กๆอะคุณตาเป็นพรานเก่าคุณตาจะชอบเล่าเรื่องสมัยตัวเองหนุ่มๆคือ
ตาเขาไปเจอมาจริงๆครับ
ใช่เขาเจอมาจริงๆ
คนเขียนเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องป่าด้วยแล้วก็เรื่องปืน
อืม เหมือนภาพที่คุณตาเขาเล่าให้ฟังมันชัดเจนขึ้นแนวแคมปิ้งด้วยแหละก็คือแบบ
เออเออ
อ่า
อ๋อพี่ฝน
พก
อืม
ชอบอยู่แล้วอะไรนะ
พกเป้แล้วแบบขึ้นแบบต้องเดินเขาต้องแบบปีนหน้าผาต้องแบบ
ต้องไปทางนั้นทางนี้ตั้งแคมป์เนาะ
ตั้งแคมป์อืมมันมีสี่สิบแปดเล่มพี่อ่านไปสองรอบฟังที่เขาแบบอ่านให้ฟังใน
เออ
YouTube อ่ะอีกสองรอบ
ของใครของใครฟังของใคร
ฟังของสองยามค่ะเขาบอกว่ามันเหมือนแบบ
ลุงอะไร สองอย่าง
อินเดียนาโจนเมืองไทยอ่ะ
อ๋
ใช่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 
อ่า
ใช่
อหมวดต่อไป ภาพยนตร์ค่ะอืมใครเริ่มก่อนดีอันเนี้ย เอออุ้ยหมดก่อน
นึกไว้แล้วเดี๋ยวลืมพูดพูดเท่ๆไปแล้วใช่ไหม
ว่า
ทำไมต้องแซวโดนตลอดเอายัง
เออเอาแล้วเอาแล้ว
ชอบ Forrest Gump
อ๋อ
อืม
โอ้
ชอบชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเหมือนเราด้วยแล้วเราเราได้ได้ได้แรงบันดาลใจหรือว่าได้อะไรมาจากพี่อะพี่เป็นคนที่บอกบอกเลยว่าพี่เป็นคนไม่เก่งแต่ว่ามีความพยายามแล้วทำเรื่อยๆเหมือนเหมือนการเรียนเงี้ยพี่พี่ไม่ใช่คนเรียนเก่ง
แต่ก็เกียรตินิยม
แต่ก็เกียรตินิยมมาได้ไง
เพราะความพยายามไงพี่เชื่อว่ามันประสบความสำเร็จจริงๆนะถ้าเราถ้าเราตั้งใจถ้าเราลงใจไปกับมันอ่ะอืม
อืม เอ้ยลงใจว่ะเอ้ยสัก
เออ
โบโบคีไลออนเหรอ
เพลง โอ้ โอ้โอ้
อุตส่าห์คิดคำพูดเท่ๆแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
แนะนำให้ไปดูค่ะแนะนำให้ไปดู
เออพอเลย
ดีดีนะ
ต่อไปใครใครดี ไม่ต้องแย่งกันค่ะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
นึกนึกกันอยู่เอาซีก่อนไป
ชอบเรื่อง The Last Samurai ก็คือแบบพระเอกเป็นทหารรับจ้างแบบเขาให้แบบมามาจากตะวันตกให้แบบไปฆ่าพวกซามูไรอะไรเงี้ยแต่พอพอพระเอกไปแล้วแบบพระเอกรอดแล้วแบบ
อืม
ซามูไรอะเก็บพระเอกไปเลี้ยงอะไรไอ้ฝั่งตะวันตกรู้ว่ารอดใช่ไหมมันก็เรียกเรียกกลับไปแต่ใจพระเอกอะอยู่กับพวกนี้แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วพอไปไปสู้รบกันอะก็เหลือพระเอกแค่คนเดียวอะ ก็เป็นแบบประมาณว่าเป็น
อ๋อ
The Last Samurai แล้วพระเอกก็กลับไปอยู่ญี่ปุ่นดูกี่รอบก็คือชอบตลอด
ตอนนี้ได้ไปเป็นซามูไรไหม
ไม่เป็นไม่ไหว
อ๋อ
นึกออกแล้วนึกออกแล้วปกติจะดูหนังรอบเดียวจะมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งดูหลายรอบมากชื่อว่า Wood Job ญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องเด็กคนหนึ่งที่มันแบบเรียนจบแล้วก็แบบไม่ค่อยเอาไหนอ่ะแล้วก็ต้องไปโดนส่งไปที่ชนบทของญี่ปุ่น เพื่อไปเป็นคนดูแลต้นไม้หมอต้นไม้แหละ
อืม
อ่า
อ่าเออหมอต้นไม้หมอต้น
เออ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในชุมชนกับป่าพิธีกรรมของญี่ปุ่นที่เขาแบบต้องเอาต้นไม้แบบตัดต้นไม้ใหญ่อะไรเงี้ยครับดูแล้วมันอบอุ่นแหละชอบแหละ เนี่ยพอนึกขึ้นแล้วก็อยากจะดูอีก
ผมผม
เดี๋ยวเออต้นไม้ก็ได้
ผมก็ได้
ของผมจะชื่อเรื่อง Begin Again ครับ
อ๋อ
ใช่
เออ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 
เป็นหนัง ที่มีเรื่องเพลงเข้ามาเกี่ยวด้วย จริงๆชอบมวลทุกอย่างของหนังเลย ส่วนตัวชอบมาร์ค รัฟฟาโล
เออ
ชอบเดอะฮัก
เออเออ
เป็นหนังที่ดูแล้วแบบดีอ่ะ มันมีประโยคนึงที่ชอบมากคือการที่เขาพูดว่าคนเราจะรู้จักกันได้จาก playlist เพลงของแต่ละคน
You could tell a lot about a person by what's on their playlist.
I know you can. That's what's worrying me.
So we're gonna do this?
Okay. Okay. Let's do it.
บางทีการเจอใครสักคนที่ฟังเพลงแนวเดียวกันอะมันสื่อสารกันได้โดยที่แบบ อาจจะไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะ
อืม
มีซีนหนึ่งที่ประทับใจมากคือ การที่ตัวเอกเดินฟังเพลงไปด้วยกัน แชร์เพลงกันอะแล้วก็ฟังไปด้วยกัน พูดถึงทำนองพูดถึง beat แล้วก็คุยกันรู้เรื่องโดยที่แบบ เอ้ย พอแค่ดนตรีขึ้นเขาก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย
เพลงดังๆของหนังเรื่องนี้ชื่อเพลงอะไรนะ
ดังที่สุดเลยผมเห็นเป็น Lost Star
อ๋อ
ลอซา
แต่ผมไม่ชอบ A Step You Can Take Back ของ Keira Knightley
มีรอยสักด้วยปะสักสักด้วยปะสักเนาะ
ใช่ใช่เป็นซีน
เออ เออสิ่งนั้นที่เราชอบ
ใช่ซีนที่ชอบก็เลยสัก
สักเองไปเลยใช่ไหมนี่ เหลือคอปเตอร์
ครับ ของผมจะเป็นชอบเป็นซีรีส์เนาะซีรีส์เกาหลีชื่อว่าอินแทวอนคือเรื่องนี้ชอบมากเพราะว่าพระเอกค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตเนาะเจออุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยครับล้มลุกล้มลุกอะไรเงี้ยครับจนประสบความสำเร็จ
เป็นแนวการเงินเนาะ
ใช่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 
ไม่ใช่แบบรักใสๆของนายเจียมเจียมอะไร
ตอนแรกที่คิดว่าจะตอบแบบ Coffee Prince
อ๋อ
แก่เขาพี่
อุ้ย ต้นไม้ไม่ได้เลย
แต่ถ้าเกาหลีนี่ผมชอบไดจังกึมนะ
เป็นยังคือ
ต้นไม้อย่าว่านี่เลยเธออะแก่สุดในเนี้ยตอนเนี้ยเออ นะคะ
ผมต้นไม้ครับ
วาดรูปไม่สวยคิดคอนเซปต์ไม่ออกเป็นช่างสักได้หรือเปล่าคะ
ต้องถามต้นไม้เลยเพราะต้นไม้ก็ไม่ได้จบด้านนี้มา
อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เราจะมาถ่าย One Day with ช่างสักกัน
เยอะแล้วก็มีความพยายามมากกว่าคนอื่นๆที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ย
อุ้ยเขินเลยเขินเลยนะเอ้ยยิ้ม
โอเคครับผมก็ ก็จบกันไปแล้วครับเมื่อกี้หวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักเรามากขึ้น
ใช่
นะครับผ่านวิดีโออันนี้อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวิดีโออันสุดท้ายแล้วที่ต้นไม้เขาจะมาถ่ายด้วยกับเราแล้วก็
อ๋อ
เดี๋ยวต้นไม้อาจจะมีอะไรอยากจะพูดกับทุกคน กับลูกค้ากับทุกคนที่ ที่ผ่านมานิดหนึ่งนะครับ
เออ
อ่าเอาเลยเนาะ
อ๋อเลยเลยเลย
<laughs> ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับที่แบบสนับสนุนที่นี่และก็รวมถึงตัวผมด้วยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ต้องกลับไปเรียนต่อ
อ่าเรียนต่อ
ใช่ จริงๆก็ยังไม่ได้จะทิ้งเรื่องสักเพราะยังไงสักก็เป็นสิ่งที่ผมชอบและอยากทำไปตลอด
เป็นชีวิตไปแล้วเนาะ
ใช่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อืม
ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ในรูปแบบไหนยังไงก็ขอบคุณที่ผ่านมาแล้วก็ฝากติดตามผมไปเรื่อยๆฝากติดตามที่นี่ไปด้วย
ไม่แต่ในอนาคตก็อาจจะวนกลับมาทำคอนเทนต์
เออเป็น guest
ได้
ด้วยกันเออเป็น
มาเป็น guest ได้
ใช่
guest ใดๆก็ได้อยู่
ได้
เพราะว่าเชียงใหม่ก็
นะ
ก็ยังมาบ่อยๆอยู่แล้วใช
เชียงใหม่ก็แค่ปากซอย
เออเชียงใหม่ก็แค่ปาก่ซอยมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น
ก็ใจหายเหมือนกัน
อืม
เราก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันงดงาม ทุกคนก็ต้องเติบโตของตัวเองใช่ไหมต้นไม้ก็จะมีภาระของตัวเองที่ต้องกลับไปรับผิดชอบซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วที่ต้องทำ
เออ อืมอืมอืม
ผมก็จะเป็นนกนางนวลที่บินได้เหมือนนกอินทรี
นี่
ต้องไปอ่านต้องไปอ่าน
จบได้ดีจบได้ดี
ต้นไม้อินนางนวล พี่ฝนมีอะไรอยากบอกน้องไหม
ก็
ไม่เอาเดี๋ยวร้องไห้ห้าม
งองแงทุกวันเลยพี่ฝนอะบ่นทุกวันเลยว่าแบบนี่ค่ะฟังเพลงนี่เดี๋ยวก็คิดถึงต้นไม้อีก
ไม่เอา
ขนาดขนาดเครื่องสักนะ เครื่องสักสีม่วงอ่ะบอกว่าถ้าเห็นต้องคิดถึงต้นไม้แน่ก็เลยบอกพี่ฝนว่าเดี๋ยวให้ต้นไม้อยู่แล้วเครื่องนั้นเพราะตั้งใจซื้อมาให้มันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
น้องรักไง
น้ำตาแดง
ไม่ได้หรอก
แต่ว่า
เออพอแล้ว
ว่างๆก็เดี๋ยวเราไปกรุงเทพแล้วก็พาพี่ฝนไปสักด้วยให้ต้นไม้มาแจมเพราะต้นไม้ก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพอยู่
เออ
อือฮึ
แล้ว
อ๋อจริงๆเราส่งไปเป็นสายสืบไม่ใช่อะไรให้บิ๊ก
กรุงเทพก็แค่ปากซอยพี่ฝน
เออ
ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องของ Big Ink Tattoo Studio นะครับ เราจะออนทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายสาม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไอสองตัวนั้นวิ่งเข้ามาด้วยเข้ามาเข้ามาเจอกันแล้วเจอกันใหม่เย้